WINNER STUDY.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER TIP เช่นเดิมนะคะ พบกับพี่แบมคนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่แบมก็จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆค่ะ แล้วก็เทคนิคทางด้านการศึกษากันบ้างค่ะ แต่วันนี้นะมันอาจจะไม่ได้เป็นการแชร์อย่างเดียว แต่เราเนี่ยจะตอบในเรื่องของ O-NET กับ GAT/PAT ค่ะ ทั้งหมด 4 คำถามค่ะ ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ EP นี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 คำถามเกี่ยวกับ O-NET แล้วก็ 2 คำถามเกี่ยวกับ GAT/PAT ค่ะ มาที่คำถามแรกที่เกี่ยวกับ O-NET กันบ้างดีกว่า คำถามที่น้องๆถามมามีอยู่ว่า ค่ะ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นะคะ นั่นก็คือการสอบ O-NET เนี่ยเป็นข้อสอบที่เป็นข้อสอบมาตรฐานวัดระดับมาตรฐานค่ะ สอบหมดเลยทุกวิชาที่น้องๆเรียนค่ะ ก็คือสอบวิชาภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษ วิทย์ และก็คณิตศาสตร์ค่ะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่ว่าน้องๆจะเรียนสายไหนเนี่ยน้องๆก็จะต้องเจอวิชาเหล่านี้ แสดงว่าถ้าเราบอกว่าได้เปรียบมากกว่าในสายวิทย์คณิตเนี่ยซึ่งพี่แปมก็ว่าไม่ถูกเสมอไปนะเพราะว่าเราเรียนสายศิลป์เนี่ยเราก็ต้องเจอวิชาเหล่านี้อยู่แล้ว แสดงว่าไม่ว่าเราจะเรียนสายวิทย์คณิต หรือว่าสายศิลป์ต่างๆเนี่ยการสอบ O-NET เนี่ยก็ไม่ได้มีสายไหนที่ได้เปรียบและก็เสียเปรียบต่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ คำถามต่อมาคำถามที่2ค่ะของ O-NET นะคำถามมีอยู่ว่า ซึ่งคำตอบนะคะของคำถามนี้นะคะก็คือการสอบ O-NET เนี่ยเราจะจัดสอบใน 1 ปีเนี่ยสอบเพียง 1 ครั้งครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปสอบได้จริงๆ เราก็จะต้องติดต่อที่สทศเพราะว่าการสอบเนี่ยก็คือขึ้นตรงอยู่กับสทศเนาะเราก็สามารถติดต่อไปเพื่อที่จะขอสอบรอบพิเศษนั่นเองค่ะ เพื่อแบบว่าน้องๆอาจจะเกิดเหตุสุดวิสัยต่างๆ โดยที่สทศเนี่ยเขาก็อาจจะอนุญาต เราก็ต้องพิจารณาดูอีกทีนึงนะคะ และเราก็สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสทศด้านล่างนี้เลยค่ะ และคำถามต่อมาค่ะใน 2 คำถามก็คือคำถามที่ 3 กับคำถามที่ 4 นะคะ จะเป็นในเรื่องของการสอบ GAT/PAT กันบ้างดีกว่าค่ะ มาที่คำถามที่ 3 เลยค่ะคำถามมีอยู่ว่า โดยคำถามนี้นะคะเราสามารถตอบได้ค่ะ ก็คือถ้าน้องๆเนี่ยรู้ตอนนั้นเนี่ยมันเต็มจริงๆเนาะในสถานที่ของตัวเองจังหวัดตัวเองไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีต่างๆเนี่ยมันเต็มจริงๆให้น้องคงลงทะเบียนในสถานที่นั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสทศเนี่ยเขาจะดูแล้วก็เลือกในสถานสอบที่ใกล้เคียงกับจังหวัดน้องๆจริงๆหากน้องเนี่ยไม่ประสงค์ที่จะไปแบบจังหวัดอื่นจริงๆเนาะเราก็คงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวสทศเขาจะจัดการเลือกให้ค่ะ และคำถามสุดท้ายคำถามที่ 4 ใน EP นี้กันบ้างดีกว่านะคะคำถามนี้มีอยู่ว่า คำถามนี้นะคะเราสามารถตอบได้ง่ายเลยค่ะ ถ้าน้องๆนะยังไม่อยู่ม.6 เราไม่สามารถที่จะสอบ GAT และ PAT ได้นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยในการที่จะสอบ GAT PAT ได้เนี่ยก็คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องเทียบเท่าม.6 หรือว่าม.6 ขึ้นไปนั่นเอง แต่ถ้าน้องๆไปกรอกแบบโกหกใช่ไหมว่าตัวเองอยู่ม.6 แต่จริงๆแล้วตัวเองยังแบบอยู่ม.4 ม.5 อยู่เลย แต่อยากลองสอบดูอย่างนี้เราก็ถือเป็นความผิดทุจริตนะคะ แสดงว่าถ้าเรายังเด็กอยู่ก็อย่าเพิ่งสอบ GAT PAT เนอะให้พี่ๆม.6 เนี่ยเขาได้สอบกันนะคะ นี่ก็คือทั้งหมด list ทั้งหมด 4 คำถามค่ะในการสอบต่างๆ ก็คือ O-NET แล้วก็ GAT PAT นั่นเอง และเรามาดูนะคะว่า EP หน้าเนี่ยพี่แบมจะมาไขข้อสงสัยในเรื่องของการสอบก็คือ 9 วิชาสามัญกับระบบ TCAS ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะพี่แบมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะไขข้อสงสัยเราก็ทำให้น้องๆเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการสอบมากยิ่งขึ้นเนาะแต่น้องๆนะคะก็ต้องอย่าลืมที่จะอ่านหนังสือด้วยนะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนยังรู้สึกว่าเราไม่รู้จะอ่านหนังสือเล่มไหนเลย วันนี้พี่แปมก็มีหนังสือเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยพบความมั่นใจในการสอบไม่ว่าจะเป็น GAT PAT O-NET หรือว่า 9 วิชาสามัญนะคะ นั่นก็คือหนังสือ 2 เล่มนี้เลยค่ะ มาสู่เล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มนี้ก็คือ WINNER SHORTNOTE ค่ะ ของเราก็จะมีทั้งหมดม.ต้น แล้วก็ม.ปลายด้วยนะคะ น้องๆก็สามารถเลือกได้เลย ครบทั้งหมดทุกวิชาที่ใช้สอบค่ะ เล่มต่อมาค่ะ เล่มนี้ก็คือ WINNER พันคิวค่ะ วิทยาศาสตร์นะคะก็คือมีข้อสอบทั้งหมดเนี่ย 1,000 ข้อเฉลยเนี่ยละเอียดมากๆเลย แบ่งออกเป็นทั้งหมดง่ายปานกลางแล้วก็ยากค่ะ ยังไงก็ฝากหนังสือ 2 เล่มนี้ไว้ด้วยนะคะ EP นี้นะคะ พี่แบมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วไปไขข้อสงสัยในเรื่องของ 9 วิชาสามัญและ TCAS ใน EP หน้าค่ะ อย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
WINNER Study.